เองไม่ดูเลยนะบริเวณรอบข้างเองนะมีแต่ร้านในตำนานทั้งนั้นเลยและเองขายอย่างเงี้ยเต็มที่ก็ได้แค่วันละหม้อสองหม้อเราก็เลยแบบเอาสิ่งเหล่านั้นอ่ะที่เรารู้สึกว่าแบบต้องกระตุ้นต้องปรับปรุงตัวเองต้องปรับปรุงวิธีการขายต้องปรับปรุงร้านเราให้แบบดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับผมชื่ออัสมันนะครับเป็นเจ้าของร้านป.6/3 ครับ สาขาแรกเราจะอยู่ที่กรุงเทพกรีฑาติดกับร้านโจ๊กข้อไก่นะครับตอนนี้ครับเรามาขยายสาขาใหม่อยู่ที่หนองจอกนะครับถนนเชื่อมสัมพันธ์ ตรงยูเทิร์นที่จะกลับไปโลตัสครับผม ชื่อร้านป.6/3 เริ่มต้นจากการที่เราทำร้านอาหารตอนนั้นเราตั้งใจทำคือเราจะทำร้านเป็นแนวแบบเป็นธีมห้องเรียนแล้วในร้านเราครับเราทำกัน4คนมีผมมีแฟนแล้วก็มีหลาน นะครับแล้วทุกคนก็เรียนอยู่ป.6/3 ก็เลยเป็นชื่อที่มาของป.6/3 คือแฟนผมเป็นคนอีสานนะครับเป็นมัวรับเป็นคนอีสาน และตอนแรกที่เรามาทำร้านจิ้มจุ่มกันนะครับเราทำอยู่ถนนกรุงเทพกรีฑาเป็นร้านเล็กๆตอนแรกเป็นล็อกเดียวนะครับมีโต๊ะประมาณ4โต๊ะ นะครับเราก็ตั้งใจทำด้วยความตั้งใจทำนะครับวันแรกที่เราขาย <laughs> ได้ ลูกค้าประมาณไม่ถึง10โต๊ะ นะครับจนมีคุณลุงคนหนึ่งเดินมาเขาก็หวังดีกับเราแหละเดินมาว่าไอ้หนุ่มทำไมเองไม่ขายน้ำ <laughs> เองมาขายจิ้มจุ่มอย่างเงี้ยเองจะไปสู้ใครเขาได้เองไม่ดูเลยนะบริเวณรอบข้างเองนะมีแต่ร้านในตำนานทั้งนั้นเลยและเองขายอย่างเงี้ยเต็มที่ก็ได้แค่วันละหม้อสองหม้อเราก็เลยแบบเอาสิ่งเหล่านั้นอ่ะที่เรารู้สึกว่าแบบต้องกระตุ้นต้องปรับปรุงตัวเองต้องปรับปรุงวิธีการขายต้องปรับปรุงร้านเราให้แบบดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะทำร้านเพื่อเอามาสู้กับใครแต่ว่า เราอยากทำร้านเพื่อที่จะแบบว่า ให้คนได้รู้จักเราในแบบตัวตนของเราแล้วก็ได้มาสัมผัสอาหารอีสานฮาลาลที่เราตั้งใจทำกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ <laughs> จะเป็นพวกเมี่ยงปลาเผา แล้วก็ต้มเล้ง นะครับ แล้วก็มีพวกเมี่ยงสามสหายแล้วก็ตำเจ้าสมุทรมีกุ้งถัง ซึ่งกุ้งถังที่ร้านเรามีความพิเศษตรงที่ว่ามันไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่เผ็ดแล้วก็ตามด้วยหอยทอดนะครับหอยทอดที่ร้านเราจะค่อนข้างที่จะกรอบนะครับกรอบกรอบเป็นพิเศษเลยถ้าใครชอบหอยทอดนี่ต้องมาลอง จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มนี่เด็ด <laughs> ใช่ จิ้มจุ่มนะครับจิ้มจุ่มของที่ร้านเรา จะใช้เป็นเนื้อสไลด์โคขุนนะครับแล้วก็ จะมีที่เด็ดอยู่ตรงน้ำจิ้มกับน้ำซุป ยังไงมาที่ร้านเราต้องกินจิ้มจุ่ม นะครับต้องจิ้มจุ่ม นอกจากอาหารนะครับร้านเราก็ยังมีพวกเมนูเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นชานะครับที่เป็นชาสูตรพิเศษของทางร้านนะครับซึ่งเป็นใช้เป็นชามาเลผสม3สูตรด้วยกันนะครับใครมาก็จะรู้ว่าชาเนี้ยจะมีแค่ปกน้ำสามที่เดียว แล้วก็จะมีเป็นพวก ปังเย็นขนมปังปิ้งนะครับใครที่แบบว่ากินของคาวแล้วกลัวว่าจะไม่มีของหวานที่ร้านเรามีครบจบในที่เดียว จุดเด่นก็อาจจะเป็นที่รสชาตินะครับหรืออาจจะเป็นที่น้ำจิ้มอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าน้ำจิ้มของที่ร้านเรานี่คือกรรมวิธีในการทำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกว่าจะได้น้ำจิ้มออกมาหม้อหนึ่งนี่คือเราผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนทุกๆอย่างวัตถุดิบทุกอย่างที่ร้านเราจะใช้ของวันต่อวันจะไม่ค่อยใช้ของแบบดองเก็บไว้หลายๆวันอะไรอย่างนี้ครับก็คือเน้นในเรื่องของความสด แล้วก็ในเรื่องของกรรมวิธีในการทำด้วยแล้วก็การเลือกใช้วัตถุดิบ ที่เราใช้ค่อนข้างที่จะดี ผมเริ่มทำร้านมาตั้งแต่โควิดนะครับ <laughs> โควิดผมเปิดร้านวันแรกแล้วก็วันที่3โควิดเข้าครับ <laughs> ใช่ก็เรียกว่า3ปี ราคาอาหารที่ร้านเรานะครับก็มีถ้ามีตั้งแต่59บาทนะครับก็มีพวกข้าวพวกอะไรเงี้ยถ้าบางคนแบบไม่ได้อยากมากินจิ้มจุ่มก็มีข้าวมีอะไรนะครับแต่ถ้าจิ้มจุ่มก็จะเริ่มต้นที่199บาท ร้านป.6/3 ฮาลาลจิ้มจุ่มสาขาหนองจอกนะครับตั้งอยู่ที่ถนนเชื่อมสัมพันธ์นะครับหรือที่หลายๆคนรู้จักกันก็คือเส้นหน้ามอนะครับ อยู่ตรงยูเทิร์นที่จะกลับไปโลตัสนะครับถ้าหากว่าเรามาเส้นคู่ขวานะครับก็คือยูเทิร์นตรงที่กลับโลตัสเวลาเปิดปิดเวลา 16 นาฬิกาปิดเที่ยงคืนครับหยุดทุกๆวันพุธ 092-413-6924 ครับ Facebook มีครับป.6/3 ฮาลาลจิ้มจุ่มสาขาหนองจอกยังไงก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องทุกคนนะครับแวะมาชิมนะครับแวะมาได้ลองสัมผัสกับรสชาติของร้านป.6/3 นะครับผม นึกถึงจิ้มจุ่มฮาลาลนึกถึงป.6/3 ฮาลาลจิ้มจุ่มครับ